สวัสดีครับ พบกับคลิปรีวิวที่ สิบหก กับ หลีหนิง Feidian สาม Ultra เมื่อวานเป็นคลิปรีวิวที่ สิบห้า นะครับ ผมทำคลิปที่ สิบห้า เป็น รองเท้าซิ่งรองเท้า super shoe จากจีนอีกคู่หนึ่งก็คือ Hell High Wing นะครับ ใครสนใจก็ไปดูได้นะครับ พอดี ในคลิปที่แล้วก็มาถ่ายทำที่นี่นะครับ ที่นี่คือหาดปากเมงจังหวัดตรังนะครับ แล้วก็ วันนี้ก็คือเช้าวันถัดมาแล้วก็เอาคู่นี้ไปวิ่งมา สิบ กิโล แล้วก็ จะรีวิวให้ฟังนะครับ ก็คือรองเท้าคู่นี้เนี่ยที่น่าสนใจนะ คือมัน มันเป็นรองเท้าที่แชมป์บุรีรัมย์มาราธอน ปีนี้ครับ ปีล่าสุดเนี่ยครับ สองพันยี่สิบสี่ นะครับเขาใส่คู่นี้นะครับ เป็น ฝ่ายชายนะครับ แล้วก็ รองเท้า คู่นี้ก็ โดนสวมใส่โดยอีลิท นะครับ นักวิ่งชาวแอฟริกัน แล้วก็ คว้าชัยชนะอันดับ สาม ในรายการเบอร์ลินมาราธอนนะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็ ติดโพเดียมกับเขานะครับสำหรับลีนิงรองเท้าวิ่งจากจีนครับ แล้วก็ในปี สองพันยี่สิบสาม ในรายการ โคเปนเฮเกนมาราธอนนะครับ อันดับ หนึ่ง สอง สาม ชาย ฟาดเรียบนะครับลีนิงฟาดเรียบ แล้วก็อันดับ หนึ่ง ฝ่ายหญิงก็ลีนิงเช่นกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นการพัฒนาของรองเท้าวิ่งจากจีนนะครับ แบรนด์นี้คือลีนิงเนี่ยเขาดังกับ อุปกรณ์แบดมินตันมาก่อนใช่ไหมครับ ก่อนหน้านี้แล้วก็ ถ้าข้อมูลไม่ถ้าข้อมูลไม่ผิดนะ รู้สึกว่าเขาจะพัฒนารองเท้าวิ่งในช่วง สี่ห้า ปีหลังมาเนี่ยครับ แต่ว่าส่วนตัวผมเองผมก็เพิ่งมาใช้ลีนิงใน ตระกูล Feidian สามนะครับ มันจะมีด้วยกันทั้งหมด สาม รุ่นก็คือรุ่นนี้เป็นรุ่นท็อปสุดก็คือ Ultra แล้วก็มีตัวรองลงมาก็คือ Elite แล้วก็ตัวน้องสุดก็คือ Challenger นะครับ ผมทำคลิปรีวิวของทั้ง สาม ตัว ไว้ใน อี พี ที่ แป๊บนึงครับขอนึกก่อน อี พี ที่ หก นะครับ อี พี ที่ หก เดี๋ยวจะ แปะลิงก์ไว้ให้นะครับเผื่อใครสนใจนะครับ แล้วก็ รองเท้าคู่นี้เนี่ยผม เอามารีวิวแล้วใน อี พี ที่ ห้า นะครับ เป็นการ ยก รองเท้าวิ่ง super shoe สาม คู่ที่ว่าผมชอบมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก็เดี๋ยว แปะลิงก์ไว้ให้เช่นกันนะครับ ใครสนใจก็ไปดูได้นะครับ แต่ว่า คู่นี้เนี่ยผมยังไม่มีโอกาสได้รีวิวแบบเดียวๆนะครับ ก็วันนี้มีโอกาสนะครับ ก็จะรีวิวให้ได้ รับชมรับฟังกันนะครับ ก็ แต่ต้องขอบอกก่อนว่า เรื่องของสเปคเนี่ยส่วนใหญ่ข้อมูลในโซเชียลในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันเป็นภาษาจีนทั้งนั้นเลย แล้วก็แทบจะ เอาอะไรมาไม่ได้เลย เอาอะไรมาเล่าไม่ได้เลย มันมีแค่ชื่อเทคโนโลยีอะไรเงี้ย แล้วก็เอาเป็นว่าผมจะเล่าถึงสเปคคร่าวๆ แล้วก็ feel การสวมใส่ดีกว่านะครับ feel การสวมใส่ feel การวิ่งอะไรเงี้ยสำคัญกว่าว่า คู่นี้มัน มีความโดดเด่นอะไรยังไงนะครับ ก็ เอาที่สเปคคร่าวๆก่อนนะ upper ของตระกูล Feidian สามเนี่ยทั้งสามตัวทั้ง Ultra Elite Challenger นะเขาทำมาจากวัสดุ Pebax นะครับคือเป็น อะไร top most เป็นสุดยอดละเป็นขั้นสุดของ วัตถุดิบนะครับที่เขาเอามาใช้เป็น เอามาทำเป็นผ้า upper นะครับก็ มันมีความเหนียวเบานะครับยืดตัวดีนะครับแล้วก็ ทำออกมาระบายอากาศดีนะการสวมใส่สบายคือเป็นขั้นสุดเลยนะของ Feidian สามซีรีส์เนี่ยครับแล้วก็ ลิ้นรองเท้าเป็นแบบผ้ายืดนะครับแล้วก็มีรูระบายอากาศเชือกก็เป็นแบบแบน นะไม่มี รู runner loop ไม่มีรู runner loop มาให้ ส่วน โครงด้านหลังก็นิ่ม นิ่ม มีนวมบุข้อเท้า ก็ล็อกดีพอสมควร นะ ส่วน โฟมเอาเป็นว่าโฟม นุ่มนะนุ่มประมาณ next หนึ่ง next เปอร์เซ็นต์หนึ่งนุ่มน้อยกว่านิดนึงเอาเป็นว่าใกล้เคียงนะไม่ไม่เชิง ว่าเหมือนกันเป๊ะทีเดียวแต่ว่าให้ feel ประมาณนั้นนะครับแล้วก็ มันจะ ผมว่ามันมันมันนุ่มน้อยกว่า next หนึ่งแล้วก็ มันละมุนกว่า Xtep หนึ่งร้อยหกสิบ เอ็กซ์ สามจุดศูนย์ Pro แต่ไม่ดีดแรงเท่า สามจุดศูนย์ Pro นะแต่ว่ามันจะมีความละมุนมันจะมีความ กลมกล่อมกว่าคือมันมันเป็น ลูกครึ่งมันเป็นการผสมผสานระหว่าง Next หนึ่ง กับ Xtep หนึ่งร้อยหกสิบ เอ็กซ์ สามจุดศูนย์ Pro นะครับที่ผม รู้สึกที่ผมคิดไว้นะครับส่วน แผ่นคาร์บอนของคู่นี้มีลักษณะเป็น ถ้าจำไม่ผิดนะมันเป็นหยักเนี่ยหยักไปหยักมาแล้วก็ตรงนี้มีรู นะแล้วก็มันขึ้นมาตรงนี้แล้วก็ไปตาม ตามแนวนี้นะครับตามแนวขอบตรงนี้ไม่ไม่ไม่ได้ไปตามสีดำตรงนี้ก็ ไม่รู้ เหตุผลของดีไซน์นะว่าอะไรยังไงแต่ว่า มันดีดเด้งดีเอางี้ดีกว่าดีดเด้งดีนะครับส่วน ยางเอาโซก็ แยกกัน สองส่วนด้านหน้ากับด้านหลังนะครับก็ยึดเกาะดี นะยึดเกาะดีแล้วก็ คู่นี้ใช้มาราวๆห้าสิบกิโลก็ยัง ไม่ได้สึกอะไรมากนะครับถือว่าทนทานใช้ได้เลยนะครับ โอเคต่อไปเป็น feel การสวมใส่การสวมใส่ก็ โดยรวมก็สบายนะครับรองเท้าให้ความสบายเบา ปัญหาการเสียดสีอะไรต่างๆไม่มีนะครับแต่ก็จะมีปัญหานิดนึงคือ โครงรองเท้าเนี่ยมันเบา มันให้ตัวได้เยอะแล้วก็มันไม่ได้มี overlay เคลือบมานะครับมันไม่ได้มี overlay เคลือบมา ก็คือไม่มีแอบพลาสติกนะครับเคลือบมาก็จะ รู้สึกว่า มันจะไม่ค่อยกระชับ นะ เพราะว่าอย่างรุ่น Feidian สาม Elite มี overlay เคลือบมาเยอะแล้วรองเท้ามันจะกระชับกว่านะครับผมก็เลย เปรียบเทียบได้นะครับว่า มัน ในใน ตระกูล Feidian สามด้วยกันเนี่ย รุ่นหนึ่งมี overlay รุ่นหนึ่งไม่มี overlay แล้วมันให้ feel ที่ต่างกันรุ่นนี้มันไม่มี overlay มันก็จะไม่กระชับเท่าแต่ว่ามันได้ความ เบามันได้น้ำหนักที่เบากว่ามันได้ความ flexible มันได้ความคล่องตัวยืดหยุ่นอะไรมากกว่านะครับแล้วก็ มันจะส่งผลในเรื่องของ การ เข้าโค้งแรงๆความมั่นคงก็จะทำได้ไม่ดีนักนะครับเพราะว่า มันจะรู้สึกว่าไปไปซ้ายไปขวามันจะกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกหน่อยนึงนะครับคู่นี้ก็ต้อง โฟกัสในการวิ่งที่ pace เร็วๆแต่ว่า มัน การันตีด้วย โพเดียมด้วยเหรียญรางวัลอะไรเนี่ยถือว่ามันมันทำออกมาดีแล้วนะครับเพียงแต่ว่าผม เจอปัญหานิดๆหน่อยๆเนี่ยก็เลยเอามาเล่าให้ฟังนะครับส่วน อื่นๆนะการระบายอากาศยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมมากๆทั้ง upper ทั้ง แผ่น insole ยอดเยี่ยมเลย ความมั่นคงอย่างที่บอกไปแล้วนะครับก็มัน เวลาเข้าโค้งนะเฉพาะเวลาเข้าโค้ง เวลาเลี้ยวโค้งเข้าโค้งเนี่ยถ้าเข้าแรงๆเนี่ยมัน มันส่ายนิดนึงนะครับ ส่วน ความมั่นคงถ้าเราวิ่งตรงๆก็ ไม่มีปัญหาอะไรนะรองเท้าอาจจะมีรู้สึกไปนิดๆนิดๆซ้ายขวานิดๆนิดๆแต่ว่าโดยรวมถือว่าโอเคนะครับ ส่วน feel การวิ่ง อย่างที่บอกใช่ไหมครับว่า โฟมมันมีความนุ่มนะพื้นฐานเดี๋ยวนะโฟมมันพื้นฐานแล้วเป็นโฟมที่นุ่มนะนุ่มสบาย มีลักษณะ กึ่งกึ่งผสมกันระหว่าง Next Percent หนึ่งกับ Xtep หนึ่งร้อยหกสิบ เอ็กซ์ สามจุดศูนย์ Pro นะครับก็เป็นโฟมที่ วิ่งสบายนะคือ โดยรวมนะรองเท้าวิ่งได้ตั้งแต่เพสช้าๆก็สบายเลยแล้วก็รู้สึกว่าโกงเลย แล้วก็ ไปเพส กลางๆไปจนถึงเพสเร็วรองเท้าทำได้ดีนะครับคือคู่นี้ คู่เป็นคู่เดียว ที่ใช้งานได้ครอบคลุมเลยทั้ง วิ่งช้าวิ่งเร็ว นะครับการลงเท้าก็ทำได้ทุกรูปแบบไม่ว่าจะก้าวสั้นก้าวยาวลงส้นลงกลางเท้าลงหน้าเท้ามันทำได้ดีหมดเลยคือมัน มันเหมาะกับค่าตัวเหมาะกับราคาของมันนะครับก็ ราคาของมันนะก็พูดเลยแล้วกันก็เปิดตัวออกมาก็ รุนแรงนะครับใครคิดว่าหนีรองเท้า ฝรั่งมาเจอรองเท้าจีนแล้วจะถูกก็ไม่เสมอไปนะครับไม่ไม่เป็นบางคู่ไม่เป็นบางรุ่นนะครับก็ แต่ของลีนิงเนี่ยมันมันแพงอยู่แล้วนะครับก็คู่นี้เปิดตัวมาก็ราคาอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับแต่ว่าตอนนี้ หาซื้อได้ตามร้าน pre-order นะก็ เจ็ดพัน ปลายๆนะครับ ก็ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอเบรก feel การวิ่งนิดนึงนะครับ ขอพูดถึง ไซส์คู่นี้ สิบจุดห้า ยู เอส นะครับ มันเป็น อี ยู สี่สิบสี่ เศษหนึ่งส่วนสามนะครับ หรือยาวประมาณ ยี่สิบแปดจุดห้า เซนนะครับ การเลือกไซส์นะ สำหรับลีหนิงเนี่ยในตระกูล Feidian สามนะ ทั้งสามคู่ที่ผมมีนะ ผม ฟันธงเลยเลือก ยู เอส ได้เลย คุณใส่รองเท้าฝรั่ง ยู เอส เท่าไหร่ คุณไปเลือกลีหนิง ในตระกูลนี้นะครับ ทั้งสามตัวเนี่ย คุณเลือก ยู เอส มาได้เลย ไม่ต้องไปสนใจว่า เซนติเมตรจะเป็นเท่าไหร่ อี ยู จะเป็นเท่าไหร่ หรือ ซี เอช เอ็น China Japan อะไรจะเป็นเท่าไหร่ ไม่ต้องสนใจ คุณดู ยู เอส แล้วก็คุณเลือก ยู เอส ได้เลย เฉพาะ สามคู่นี้นะครับ ส่วน รุ่นอื่นคู่อื่นผมไม่ ฟันธงนะ ว่าต้องเลือกอะไรยังไงนะครับ รองเท้าคู่นี้ไม่มีรายละเอียดบอกว่า drop เท่าไหร่นะครับ คืออย่างที่บอกข้อมูลรายละเอียดเนี่ยมัน แทบไม่มีเลยหรือมีก็เป็นภาษาจีนแล้วอ่านไม่ได้เรา งงๆด้วย <laughs> ไม่รู้จะ แปลยังไง แต่รู้สึกว่ามันจะมี Google เป็น Google Translate ใช่ไหมใช่ไหมครับ ที่ว่าเราสแกนจากภาพถ่ายอะแต่ว่าเดี๋ยวต่อไปต้องลองดูนะว่ามันจะ work ไหมนะครับ ก็คือ ไม่มีข้อมูล drop อะไรเลย ไม่มีข้อมูล high stack อะไรเลย รู้แต่ อย่างเดียวว่าเอามาชั่งน้ำหนักนะครับ คู่นี้ สิบจุดห้า ยู เอส ยี่สิบแปดจุดห้า เซนติเมตรมีน้ำหนัก ที่ เรียกได้ว่าค่อนข้างเบานะครับ สองร้อยยี่สิบ กรัมอ่ารองเท้าเบาเลยติดเท้าดี เมื่อกี้ค้างไว้ตรง feel การวิ่งใช่ไหมครับ ก็ รองเท้าเบานะ ติดเท้าดี โฟมมีความนุ่มใช่ไหมครับ คล้ายๆ Next หนึ่ง ผสมผสานระหว่าง Next หนึ่ง กับ Xtep หนึ่งร้อยหกสิบ เอ็กซ์ สามจุดศูนย์ Pro มันนุ่มคล้ายๆ Next หนึ่ง แต่มันไม่ยวบเท่านะ มันมี ความ เด้ง ยุบเด้งที่เร็วกว่านะครับ Next หนึ่ง จะมีอาการ ยุบแล้วก็รอแล้วก็ ดีด ส่งดีดคืนนะครับ แต่คู่นี้จะ ยุบแล้วก็ดีดคืนเร็วกว่า แต่ไม่ดีดเด้งโหดเท่า ของ Xtep สามจุดศูนย์ Pro นะครับ รองเท้าทำได้ดี ตั้งแต่วิ่งช้าไปจนถึงวิ่งเร็วที่บอกไปแล้วใช่ไหมครับ รองเท้าทำได้ดี วิ่งทุกเพสวิ่งได้ดี การลงเท้าลงได้ดีทุกรูปแบบนะครับ คือ ดีมากเลย คู่นี้นะ ก็ใช้งานมาจะ ห้าสิบ โล แล้วรู้สึกว่ามัน มัน แทบจะครอบจักรวาลเลยบ้างครับ แล้วก็ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะ คือเป็นเรื่องของการเร่งความเร็วคู่นี้คือเร่งติดเท้าดีนะครับ คือ ผมลองวิ่งใน pace ที่เร็วแล้วนะครับ ประมาณ pace สี่ ปลายๆสำหรับผมก็ถือว่าเร็วแล้ว แล้วก็ เหนื่อยแล้วนะ ก็ หัวใจเต้นแรงแล้ว heart rate สูงแล้ว แล้วก็ ลอง กระชากออกไปอีก คือรองเท้าอ่ะมันให้ได้อีกนะ มัน ส่งได้อีกอ่ะ คือ คือคุณมีแรงเท่าไหร่ เอางี้ดีกว่า คุณมีแรงเท่าไหร่ คุณใส่มาเลย เดี๋ยวรองเท้า พาไปส่งไปอ่ะ คือทำได้ดีนะครับ ก็ ถือว่าประทับใจนะครับ ตรงจุดนี้สำหรับรองเท้าคู่นี้นะครับ ก็ อย่างอื่นก็ คิดว่า ไม่น่ามีอะไรแล้ว คือคร่าวๆก็รองเท้าคู่นี้ก็ประมาณนี้ คือเป็นรองเท้าที่ดีนะครับ คลิปนี้อาจจะไม่ได้ยาวมาก คือ มัน สั้นๆนะ คือโดยรวมอ่ะคือดีวิ่ง ได้ทุกเพส นะครับ กระชากทำความเร็วอะไรดีนะครับ ข้อดีก็คงมีประมาณนี้นะครับ ส่วนข้อด้อยก็คือเป็นเรื่องของราคานะครับ แล้วก็ ความมั่นคงที่รู้สึกว่ารองเท้ามัน มันส่ายนิดๆเวลาเข้าโค้งนะครับ เพราะว่ามันไม่มีการ เคลือบ overlay มา แล้วก็ความ มั่นคง ความกระชับก็จะ ลดหย่อนไป ลดไปนิดนึงนะครับ แต่โดยรวมก็ถือว่าโอเครองเท้าคู่นี้เป็นรองเท้าที่ดี นะครับ ก็ ฝากไว้นะครับรองเท้าคู่นี้ถ้า ใครหามา ใช้ได้ก็ลองดูนะครับ แล้วก็ปีนี้ สองพันยี่สิบสี่ ก็จะออกตัวใหม่มาเป็นรุ่นที่สี่นะครับ ก็ เป็น Major Change เลย เปลี่ยนโฉมเลยก็ เดี๋ยวถ้ามีรูปนะ เดี๋ยวเดี๋ยวลงให้ดู ถ้าไม่มีก็ขอผ่านไปนะครับ แต่รู้สึกว่าจะเห็นรูปแล้วก็ สวยดีแล้วก็ราคาก็น่าจะรุนแรงเหมือนเดิมนะครับ ผมก็รอให้มัน ราคาต่ำกว่าหมื่นก่อน อาจจะซื้อมาก็ขอดูสถานการณ์ก่อนนะครับ ก็ตั้งแต่ต้นปีนี้เนี่ยก็ รองเท้า super shoe ก็ทยอยออกมา สามสี่ คู่แล้วนะครับ ก็ ยังไม่ได้สักคู่เลย แต่ว่าเนี่ยเดี๋ยวกุมภาเป็นต้นไปเนี่ยต้องเริ่มสอยแล้วนะครับ ก็ มีเล็งๆไว้เหมือนกันก็ ค่อย ติดตามนะครับสำหรับช่องหมายิกแลนด์ว่าจะมีรองเท้าคู่ไหนมา นำเสนอบ้างนะครับ ก็โอเคครับสำหรับ คลิปรีวิวคลิปนี้ก็คง ประมาณนี้นะครับ คงมีเท่านี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยว พบกันใหม่กับคลิปรีวิวต่อไปนะครับ อากาศดีนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาเช้าเจ็ดโมงครึ่งก็ วิ่งเสร็จแล้วก็มารีวิวต่อแล้วเดี๋ยวก็จะไปอาบน้ำกินข้าวกับ ครอบครัวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเดินทางกลับสงขลานะครับ ผมอยู่สงขลากับครอบครัว ครอบครัวของภรรยาก็อยู่ที่สงขลานะครับ โอเคครับ แล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่กับคลิปรีวิวต่อไปนะครับ เช้านี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ